สวัสดีครับนักเรียนครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิป หน้า ยี่สิบเอ็ด อันนี้ก็ สำหรับนักเรียนโรงเรียนประสาทรัฐประชากิจ นักเรียนโรงเรียนอื่นก็มาดูได้นะครับแต่ว่าเอกสารไม่มีให้ดูนะครับ อ่า นักเรียนครับในหน้านี้ครูพูดถึงเรื่องอะไรครับ อ่านี่คือคำใหม่ออกมานะวันนี้ครูในหน้านี้ครูจะพูดถึงเรื่องการสั่นพ้อง นะการสั่นพ้องนะหรือว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า resonance นะครับ resonance นะครับนี่ ไม่ใช่ resona นะนักเรียนนะ resonance นะครับอ่ะทีนี้ ก่อนที่เราจะไปเรียนว่าไอ้ resonance หรือการสั่นพ้องมันคืออะไรนะครับ อ่ามันจะเกี่ยวข้องกับไอ้ตัวนี้ครับตัวนี้เขาเรียกว่า natural frequency นะครับความถี่ธรรมชาตินะ ความถี่ธรรมชาติ มันจะเกี่ยวข้องกับ resonance แต่ก่อนอื่นเรามาดูว่าไอ้ความถี่ธรรมชาติมันคืออะไร <coughs> ความถี่ธรรมชาติมันคือ ความถี่นะครับ นะความถี่ ที่ เกิด จาก การสั่น อย่างอิสระ เออ มันยังไงครูมันยังไงนะครับ อ่าเอาอย่างนี้นะครับในภาพนี้นะครับ เป็นภาพแสดงเอาเอาสปริงมาติดกับมวลนะครับถ้าเราดึงมวลให้สปริงยืดออกแล้วปล่อยใช่ไหมครับ มันก็จะสั่นกลับไปกลับมา จำชื่อเรื่องนี้ได้ไหมครับ ขอโทษครับ เราจะเรียกมันเกิดการสั่นกลับไปกลับมาเรียกว่าการสั่นแบบ Simple Harmonic ใช่ไหมอ่าโดยมันจะเกี่ยวข้องคือมวลและก็เกี่ยวข้องกับค่า K K ตัวนี้เราเรียกว่าค่า ค่านิดสปริงนะครับ ค่านิดสปริงเราสามารถหาได้ว่ามันจะสั่นด้วยความถี่ธรรมชาติเท่าไหร่ จำสูตรได้ไหมอ่าจำไม่ได้นะครับความถี่ในการสั่นกลับไปกลับมาแบบนี้มันมีสูตรว่าเศษหนึ่งส่วนสองพาย square root k นะครับ ส่วน m นะฮะอันนี้เขาเรียกว่าการสั่นแบบสปริงติดมวลนะฮะ simple harmonic อีกแบบหนึ่งภาพนี้มองออกไหมมองรู้เรื่องไหมนะเอาเอาเอาวัตถุมาแขวนด้วยเชือกเชือกยาว L เนาะแล้วก็จับดึงมาให้มันแกว่งกลับไปกลับมา เราเรียกว่าการแกว่งแบบลูกตุ้มนาฬิกาจำได้ไหมฮะเชือกก็จะแกว่งไปแกว่งมาในในมุมแคบๆนะครับ การแกว่งแบบลูกตุ้มนาฬิกานี้เป็นเป็นเป็นการสั่นแบบ Simple Harmonic ชนิดหนึ่งแต่มันมีชื่อครับนักเรียนครับ มันมีชื่อว่า Simple นะครับ Simple Pendulum นะครับ Simple Pendulum มันก็จะมีความถี่ในการแกว่งซึ่งขึ้นอยู่กับความยาวเชือก และขึ้นอยู่กับค่า G นะฮะ ความถี่ในการแกว่งแบบนี้มันจะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองพายนะฮะ square root G ส่วน L L คือความยาวเชือก G ก็รู้จักอยู่แล้วนะ ความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงนะครับ นี่คือความถี่ธรรมชาติ แต่วันนี้เราเรียนเรื่องเสียงใช่ไหมเออ ความถี่ธรรมชาติของเสียงมันเป็นยังไง ความถี่ธรรมชาติของเสียงก็เป็นความถี่เกิดจากโมเลกุลของวัตถุมันสั่น เช่นถ้าครูเคาะนะครับ อันนี้นักเรียนจะได้ยินเสียงใช่ไหมครับ มีความถี่ของมัน มันเป็นโคมไฟ แต่ถ้าครูไปเคาะท่อนเหล็ก เห็นไหมความถี่ธรรมชาติของใครของมัน ความถี่ธรรมชาติคือความถี่ที่เกิดจากการสั่นอย่างอิสระ เสียงนะครับ เกิดจากการเคาะโต๊ะ นี่ก็เป็นความถี่ธรรมชาติของโต๊ะ ความถี่ธรรมชาติใครธรรมชาติมันนะครับ แม้กระทั่งอาอากาศก็มีความถี่ธรรมชาติของมันอยู่นะครับอ่ะทีนี้คราวนี้การสั่นนะครับพ้องนะครับ การสั่นพ้องเนี่ยมันจะสั่นยังไงการสั่นพ้องนะครับ ในการสั่นพ้องนะครับ มันคือการที่นะครับ การที่ความถี่ภายนอกนะครับ ไปมีค่าเท่ากับนะมีค่าเท่ากับความถี่ธรรมชาตินะครับ ไปมีค่าเท่ากับความถี่ธรรมชาติ จึงเกิดการสั่นอย่างรุนแรง และเมื่อเกิดการสั่นสั่นอย่างรุนแรง จึงเกิดเสียงดัง จึงเกิดเสียงดังกว่าปกตินะครับ เราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าการสั่นพ้องหรือ resonance นะครับนะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า resonance นะครับ มันเป็นยังไงครับ ความถี่แบบนี้นะครับ เช่นการโล้ชิงช้านะครับ คือการเล่นชิงช้านะครับ อันนี้คือประเพณีโล้ชิงช้า การโล้ชิงช้าคือเขาจะทำให้มันสั่นใช่ไหมครับ แล้วทำยังไงเขาถึงจะให้มันสั่นแรงขึ้นแรงขึ้นครับนักเรียน เขาจะต้องทำการกระตุกเชือกหรือนะครับ กระตุ้นให้จังหวะให้มันเท่ากับความถี่ธรรมชาติของเชือก แล้วมันก็จะแกว่งแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้น ตอนมันแรงขึ้นเนี่ยครับเขาเรียกว่า resonance นั่นเองนะครับ หรือการสั่นพ้องนะฮะ นี่คือการสั่นพ้องในชิงช้านะครับอ่า ทีนี้มาดู การสั่นพ้องอีกแบบหนึ่ง